TOYOTA REVO ตัวนี้เป็นโฉมปี 2015 ถึง 2023 นะครับ นี่ลูกค้านะครับติดตั้งจอ Android 2K นะครับเป็น 10 นิ้วตรงรุ่นนะครับผม ติดตั้งแล้วนะครับ กล้องถอยหลังเดิมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับปุ่ม control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นแล้วลูกค้าเพิ่ม sub box อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น sub box ของ BOSTWICK นะครับผม 6.5 นิ้วครับผมตัวนี้ เล็กดีรสโตครับนุ่มๆ ตัวนี้นะครับติดตั้งเสร็จแล้วลูกค้าทำการเปลี่ยนลำโพงด้วยนะครับลำโพงแกนร่วมของ BOSTWICK นะครับคู่หน้านะครับแล้วก็ประตูหลังด้วยนะครับ สี่ประตูก็เปลี่ยนครบหมดนะครับ4 ดอก นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น volume ปรับเสียงให้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียง ซับวูเฟอร์ ลำโพงแกนร่วม BOSTWICK ครับตัวนี้ เสียงใสๆเลยครับตัวนี้
Selamat datang DJ Rizky Irfan and 69 Project Perform Tungku Music.
ท่านใดสนใจงานติดตั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์จอ Android ตรงรุ่น sub box ลำโพงกลางแหลมหรือเช็คระบบแก้ไขก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ TOYOTA REVO นะครับผม โฉมปี 2015 ถึง 2023 นะครับ24 ก็ใส่แบบเดียวกันแต่ชุดปลั๊กมันจะคนละอย่างแค่นั้นเองครับผม นี่ก็เป็นจอ Android 10 นิ้วนะครับตรงรุ่นนะครับหน้าจอ 2K นะครับสเปค RAM 4 นะครับตัวนี้ ขอบคุณครับ
I need you right now. Don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. Don't let me down.